นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายต่อจากตอนที่แล้ว หลังจากที่พระเอกของเรานะครับได้ใช้ฝ่ามือสละปัญญาจัดการกับลานนี่ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวเขาที่ปลดปล่อยพลังของเคล็ดอักษรสวรรค์มานะครับเกือบทั้งหมด มันทำให้พลังนี้นะครับรุนแรงเป็นอย่างมาก บัดนี้นั้นพลังฝ่ามืออันเอิกเกริกนะครับได้บดขยี้ร่างของลานนี่จนเป็นเถ้าถ่าน หลังจากชักฝ่ามือกลับมานะครับ <coughs> แน่นอนเขาก็รู้แล้วว่าการต่อสู้ครั้งนี้ตัวเขาไม่ได้รับอะไรกลับมามากนักนะครับ ลู่โจใช้พลังวิเศษทั้งหมดนะครับไปกับการสังหารลานนี่เพียงแค่คนเดียว โดยพลังของผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบนะครับ ทำให้เหล่าผู้ฝึกยุทธใช้ดาบแห่งสำนักชิงหยุนนะครับจึงรู้สึกสวามิภักดิ์ของจึงรู้สึกสมาวิภักดิ์ต่อลู่โจไปโดยปริยายนะครับโทษที ด้วยเหตุผลที่พวกเขานั้นต้องร่วมมือกับลู่โจอย่างไม่คาดคิดนะครับแน่นอนการเป็นศัตรูกับพวกชายคนนี้ไม่มีทางที่จะ อยู่รอดได้ ทุกคนอดไม่ได้ที่จะรู้สึกแปลกประหลาดกับบรรยากาศที่ได้รับแบบนี้นะครับเป็นบรรยากาศที่ทำให้ทุกคนนั้นเริ่มถึงกับต้องประหม่ากันเลยทีเดียว หลังจากเงียบไปชั่วครู่หนึ่งนะครับลมกระโชกแรงก็ได้พัดผ่านนะครับบรรยากาศที่น่าอึดอัดมาชิงเป็นผู้ที่เริ่มสนทนาอีกครั้งฝ่ามือสละปัญญาของท่านได้เปิดหูเปิดตาพวกเราจริงๆผู้อาวุโสจี ผู้อาวุโสได้เปิดหูเปิดตาพวกเราแล้วเหล่าสาวกเองก็ไม่รู้ว่าควรตอบสนองแบบไหนนะครับพวกเขาได้แต่พูดตามมาชิงผู้เป็นเจ้าสำนักลู่โจนะครับยังคงดูทุกคนอย่างสงบนิ่งในขณะที่ลูบเข่าข้าไม่ใช่คนไร้เหตุผลในเมื่อพวกเจ้าให้ความร่วมมือข้ากำจัดชนเผ่าอื่นข้าจะมอบสัตว์ร้ายเทียนกูให้กับพวกเจ้าเทียนกูนะครับ ยังมีชีวิตอยู่เทียนกูที่มีชีวิตนะครับเป็นประโยชน์ได้บ้างแต่สำหรับคนตายนั้นมันช่างไร้ค่า ลู่โจรู้ดีว่าทุกคนที่นี่ไม่รู้จักเทียนกูตัวเขาที่คิดแบบนั้นจึงพูดต่อเทียนกูน่ะถือเป็นสัตว์ร้าย อันดับต้นๆของโลกใบนี้ด้วยปีกที่ใหญ่มหึมาของมันจะทำให้ผู้ใดก็ตามที่ได้ขี่เทียนกูนั้นสามารถท่องไปตามท้องนภาได้อย่างอิสระสามารถ เคลื่อนไหวได้ราวกับสายลมเสียงร้องของมันเปรียบดังเสียงของสายฟ้าร้อง เสียงร้องของมันเปรียบดังเสียงของฟ้าร้องนอกจากนี้ มันนั้นยังมีผิวที่ทนทานเทียบเท่ากับชุดเกราะใช่กระดูกของมันเองก็แข็งแกร่งไม่ต่างกันอะไร กระดูกของมันเองก็แข็งแกร่งไม่ต่างอะไรกับอาวุธระดับโลกได้เลยหลายคนต่างก็ใฝ่ฝันที่จะได้ครอบครองสัตว์ร้ายตัวนี้ เมื่อมาชิงได้ฟังเช่นนั้นนะครับตัวเขามีความสุขขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดดวงตาของเขาเป็นประกายและโค้งคำนับคำอธิบายของผู้อาวุโสทำให้พวกเรากระจ่าง คำอธิบายของท่านดีกว่าการอ่านตำราเป็นสิบสิบปีพวกเราโง่เขลาเบาปัญญาขอบคุณผู้อาวุโสที่ชี้แนะและมอบเทียนกูให้กับพวกเราทุกคนที่ได้ฟังคำอธิบายของลู่โจต่างก็ตกตะลึงนะครับสาวกของสำนักชิงหยุนนั้นได้แต่โค้งคำนับให้กับผู้อาวุโส พวกเขานั้นได้แต่คำนับอย่างสุดซึ้งขอบคุณผู้อาวุโสจีติงได้รับการสรรเสริญจากคน105คนได้รับรางวัลแต้มบุญ 1,050 แต้มในที่สุดเรื่องทุกอย่างก็คลี่คลายในขณะนั้นเองนะครับลู่โจก็นึกถึงโลงศพและตำราลึกลับหลานนี้ได้บอกเอาไว้ว่าตำราเล่มนั้นมันเป็นตำราที่มีวิธีการฝึกอยู่ลู่โจนึกได้แบบนั้นนะครับก็ไม่ต้องการที่จะอยู่ที่นี่อีกต่อไปตัวเขาได้โบกแขนก่อนที่จะเรียกไปเจอมาสาวกของสำนักชิงหยุนที่เห็นลู่โจกำลังจะจากไปได้โค้งคำนับขอให้เดินทางปลอดภัยผู้อาวุโสและแล้วลู่โจกับไปเจอนะครับก็หายไปท่ามกลางหมู่เมฆในพริบตามาชิงมองไปที่บนฟ้าด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความชื่นชมการเดินทางมาครั้งนี้มันเป็นอะไรที่คุ้มค่าที่ข้าได้เห็นยอดฝีมือผู้มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบ ทุกคนต่างก็พยักหน้าเห็นด้วยในตอนที่ลู่โจกลับมายังศาลาหม้อเทียนนะครับในตอนนั้นเองดวงอาทิตย์ก็เริ่มตกดินแล้วตวนมูเซิงคอยลู่โจอยู่ด้านนอกม่านพลังอย่างเงียบๆนะครับ เมื่อตัวเขาเห็นว่าอาจารย์กลับมาตัวเขาก็เริ่มโค้งคำนับก่อนจะพูดอย่างรีบร้อนท่านอาจารย์ลู่โจกระโดดลงมานะครับจากหลังของไปเจอตัวเขาเคลื่อนไหวอย่างนุ่มนวลราวดังขนนกลู่โจเดินผ่านม่านพลังก่อนจะถามออกมาสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง ชาวรั่วหลีสองคนถูกข้าและศิษย์น้อง สู่ข้าและศิษย์น้องสี่จัดการเป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนนี้อาการของหอยสังดูไม่สู้ดีเท่าไหร่ตวนมูเซิงตอบกลับมาข้าจะรีบไปดูเดี๋ยวนี้ลู่โจเดินไปยังศาลาทางใต้นะครับเมื่อมาถึงเขาก็เดินไปที่ห้องหยวนเอ๋อในตอนนี้มีผู้ฝึกยุทธหญิงกว่าหลายสิบคนนะครับที่อยู่ที่นี่ก่อนแล้วท่านปรมาจารย์ท่านอาจารย์ทุกคนต่างก็หลีกทางให้กับลู่โจนะครับการปรากฏตัวของลู่โจทำให้ทุกคนกลับมามั่นใจอีกครั้งหยวนเอ๋อเดินไปหาลู่โจก่อนจะพูดขึ้น ดูเหมือนว่าหอยสังจะจำอะไรบางอย่างได้ ลู่โจนั้นคิดมาตลอดว่าสาวน้อยคนนี้อาจได้รับบาดเจ็บแต่เมื่อเขาเข้าไปในห้องนะครับตัวเขากลับเห็นสาวน้อยกำลังเอามือสองข้างกุมศีรษะตัวเองในตอนนั้นหอยสังกำลังนั่งพิงอยู่บนเก้าอี้สภาพของนางดูไม่สู้ดีสักเท่าไหร่ลู่โจเดินไปหาธิดาหอยสังและนั่งลงอย่างช้าๆยื่นมือของเจ้ามาซะค่ะ หลังจากตรวจชีพจรนะครับเขาก็พยักหน้าดูเหมือนว่านางยังสบายดีลู่โจมองไปที่หอยสังก่อนจะถามขึ้นอย่างอ่อนโยนทำไมเจ้าจำอะไรได้อย่างนั้นเหรอ ดอกบัวสีแดงดอกบัวสีแดงลู่โจที่ได้ฟังแบบนั้นตกใจนะครับมีอะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ภายในใจของตัวเขาลู่โจพยายามรักษาสีหน้าให้นิ่งต่อหน้าธิดาหอยสังนะครับนานๆสักทีนะครับถึงจะได้เห็นลู่โจจะตกใจกับอะไรดอกบัวสีแดงอย่างนั้นเหรอ ลู่โจนะครับพยายามสงบใจไล่ยกฝ่ามือขึ้นมาฟูและแล้วพลังอวตารขนาดจิ๋วกำลังลอยอยู่ในมือเขาที่ใต้พลังอวตารมีกลีบดอกบัวสองกลีบกำลังโคจรรอบหมุนรอบดอกบัวทองคำหมิงซื่ออินหยวนเอ๋อและตวนมูเซิงทุกคนต่างก็เหลือบมองและพยักหน้าเงียบๆสุดยอดไปเลยท่านอาจารย์สามารถควบคุมพลังอวตารได้อย่างชำนาญจริงๆด้วยทักษะที่ท่านอาจารย์มีนั้น มันดีถึงขนาดที่สามารถเลือกควบคุมจำนวนกลีบดอกบัวที่ปรากฏออกมาอย่างง่ายดายการแสดงพลังอวตารจิ๋วนะครับมันก็ยังดูดซับพลังลมปราณ ของผู้ใช้ได้ทุกคนเข้าใจว่าพระเอกควบคุมนะครับไม่มีใครรู้เลยแต่ที่จริงแล้วลู่โจของเรามันก็มีพลังสองกลีบจริงๆนั่นแหละ ลู่โจชี้ไปยังดอกบัวทองคำก่อนที่จะถามออกมาสาวน้อยดอกบัวที่เจ้าพูดถึงหน้าตาเป็นเช่นนี้หรือไม่ธิดาหอยสังนะครับจ้องมองก่อนจะกระพริบตาหลังจากนั้นนางก็เฝ้ามองพลังอวตารก่อนที่จะพยักหน้า ลู่โจกำหมัดนั่นนะครับในตอนนั้นเองอวตารของเขาได้จางหายไปแม้ว่าลู่โจจะมีสีหน้าแต่ที่เรียบเฉยนะครับแต่จากคำพูดของธิดาหอยสังได้บอกเอาไว้นั่นหมายความว่ามีผู้ฝึกยุทธที่มีดอกบัวสีแดงอยู่ในโลก แล้วจำได้ไหมว่าได้เห็นที่ไหนสาวน้อยขมวดคิ้วนะครับก่อนจะส่ายหัวตอบกลับออกมาข้าไม่รู้ในตอนนั้นเองหมิงซืออินก็พูดแทรกท่านอาจารย์นางกำลังบอกว่ามีผู้ฝึกยุทธที่มีดอกบัวสีแดงอย่างนั้นเหรอนี่มันไม่เป็นความจริงอย่างนั้นสินะขอรับตวนหมู่เซิงพยักหน้าเห็นด้วยไม่มีใครฝึกตนเองจนมีดอกบัวสีแดงได้หรอกในตอนนั้นเองทุกคนได้นึกไปถึงพลังของลู่โจผู้เป็นอาจารย์ของตัวเขาเคยแสดงพลังดอกบัวสีฟ้าออกมา เคยแสดงพลังดอกบัวสีฟ้ามาก่อนเมื่อนึกย้อนกลับไปนะครับก็มีคนพูดเสริมหรือว่ามันอาจจะเป็นเคล็ดวิชาที่ เป็นวิชาฝึกฝนลับกันในสถานการณ์ปกตินะครับพลังลมปราณที่ควบแน่นจนกลายเป็นสีทองผู้ที่ฝึกฝนวิทยาศูนย์จะเปลี่ยนพลังไป จากการควบแน่นให้กลายเป็นสีดำส่วนพลังที่มีในใช้ในการรักษาเยียวยาจะมีสีเขียวและพลังของม่านพลังจะเป็นสีฟ้าแต่นี่นั้นนะครับเป็นครั้งแรกที่ทุกคนได้เห็นได้ยินพลังสีแดงลู่โจไม่ได้ตอบคำถามของทุกคนแต่อย่างใดตัวเขานึกถึงตำราและโลงศพแทนบางทีคำพูดของเด็กสาวอาจจะเป็นคำโกหกหรืออาจจะเป็นเรื่องเพ้อฝันก็ได้ลู่โจไม่สามารถเชื่อคำพูดของคนเพียงคนเดียวได้ตัวเขาต้องการหลักฐานที่เป็นรูปธรรมเพื่อยืนยันคำพูดของนางลู่โจนะครับจำคำที่อ่านในตำราลึกลับได้ข้าหวังว่ามันจะเป็นแบบนี้ตลอดไปข้าหวังว่าจะไม่มีผู้ฝึกยุทธที่มีพลังอวตารดอกบัว9กลีบบนโลกใบนี้ข้าหวังว่าจะไม่มีผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัว10กลีบอีกเช่นกันสิ่งที่เขียนเอาไว้มันหมายความว่ายังไงกันแน่ลู่โจที่ไตร่ตรองเรื่องนี้ไปชั่วครู่นะครับก็ได้หันกลับมามองหอยสังแล้วเจ้าจำอะไรได้อีกบ้าง ข้าจำอะไรไม่ได้แล้ว สาวน้อยส่ายหัวความจำเสื่อมอย่างนั้นเหรอลู่โจคาดเดา ในตอนนั้นหมิงซืออินก็คำนับท่านอาจารย์ข้าไม่คิดว่านางจะเป็นโรคความจำเสื่อมได้ ทำไมล่ะ คนที่เป็นโรคความจำเสื่อมหรือปิดผนึกความทรงจำเอาไว้ในยามที่พวกเขานึกถึงความทรงจำที่มีนั้นมันจะถูกกระตุ้นอะไรบางอย่างในหัวของคนคนนั้นอย่างแน่นอน แต่สาวน้อยคนนี้กลับไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยหมิงซืออินพูดต่อข้าสงสัยว่านางคงจะอยู่ในสภาพสถานะกึ่งหลับกึ่งตื่นมากกว่า ทำไมเจ้าคิดแบบนั้นลู่โจเองก็เคยคิดเรื่องนี้มาก่อนนะครับแต่ถึงแบบนั้นเขาก็ไม่แน่ใจ หลายคนเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ในการฝึกยุทธตั้งแต่แรกยกตัวอย่างเช่นชาวมนุษย์เผือกอย่างศิษย์น้องหกชาวมนุษย์เผือกหรือชนวิสุทธิ์เย่เทียนซินนั่นเองนะครับนางสามารถสร้างเส้นพลังลมปราณพิเศษขึ้นใหม่ทดแทนตัวเองได้แม้ว่าจุดตันเถียน จุดพลังลมปราณของชนวิสุทธิ์หรือชาวมนุษย์เผือกจะถูกทำลายไปแต่มันก็สามารถสร้างขึ้นมาใหม่เองได้หมิงซื่ออินลูบคางก่อนที่อนุมานคาดเดาต่อสาวน้อยคนนี้จำท่วงทำนองและเพลงและลักษณะของดอกบัวได้นั่นก็หมายความว่าจิตใต้สำนึกของนางนั้นยังคงไม่ตื่นขึ้นอย่างสมบูรณ์ลู่โจพยักหน้าก่อนที่จะตอบกลับไปเจ้ากำลังบอกข้าว่าถ้าหากนางเรียนรู้ที่จะฝึกยุทธนางก็สามารถควบคุมจิตสำนึกที่ตัวเองมีได้อย่างเต็มที่สินะ สมแล้วที่เป็นท่านอาจารย์ เมื่อถึงตอนนั้นความทรงจำที่เรือนร่างนางจะต้องชัดเจนขึ้นแน่หมิงซื่ออินตอบรับสำหรับผู้ฝึกยุทธที่มาถึงขั้นสังหรณ์อย่างรู้ได้นะครับคนคนนั้นจะมีประสาทรับรู้ที่เฉียบคมนอกจากนี้คนคนนั้นก็จะเริ่มควบคุมจิตสำนึกของตัวเองได้หมิงซื่ออินนั้นพูดมีเหตุผลอย่างน้อยที่สุดคงจะมีแต่วิธีการนี้นะครับวิธีการฝึกยุทธแต่ธิดาหอยสัง ข้ามขั้นในการฝึกร่างกายของตัวเองนะครับอยู่ๆก็กระโดดมาขั้นสังหรณ์อย่างรู้แล้วนางจะฝึกฝนต่อยังไงถ้าหากเส้นพลังลมปราณของนางมีนั้นที่นางมีนั้นเปราะบางจนเกินไปล่ะก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับกับตอนนี้เอาละสิครับเนื้อเรื่องของ นิยายตอนนี้นั้นมันทำให้เราได้เห็นว่า สิ่งที่ธิดาหอยสังพูดนั้นโคตรน่าสนใจเลยนะครับรวมไปถึงตำราที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่า 1,900 ปีซึ่งแน่นอนลู่โจตรวจสอบแล้วนะครับมันเป็นของจริงอะไรกันคือสีแดงดอกบัวสีแดงที่ร่างอวตารเทพหมาป่าใช้นั้น มันเป็นอะไรกันแน่นะครับปกติแล้วมันต้องเป็นสีทองสิครับแล้วทำไมถึงกลายเป็นสีแดงได้น่าสนใจครับน่าสนใจเป็นอย่างมากสิ่งที่หอยสังพูดนั้นนางจะ เพ้อขึ้นมาเองหรือว่ามันจะเป็นสิ่งที่นางเคยเห็นในอดีตกันแน่ ร่างอวตารที่มีดอกบัวสีแดงแล้วถ้ามีร่างอวตารดอกบัวสีแดงอยู่จริงร่างอวตารดอกบัวสีแดงกับร่างอวตารดอกบัวสีทองอันไหนแข็งแกร่งกว่ากันล่ะเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงระหว่างพลังสีแดงกับพลังสีทองเพื่อนๆคิดว่าสีไหนทรงพลังยิ่งกว่ากันเดี๋ยวก็ต้องมาหาคำตอบได้ใน EP ถัดไปนะครับต้องมารอดูรอลุ้นลู่โจจะไขปริศนานี้ได้หรือเปล่ากับพลังที่ขึ้นชื่อว่าพลังร่างอวตารดอกบัวสีแดงเอาละครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ